เจาะลึกเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของ Grogu หรือ Baby Yoda ใน Mandalorian หากพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจใน Mandalorian นะครับก็คงไม่พ้นเจ้า Baby Yoda เราจะมาเจาะลึกถึงเผ่าของเขากันครับ เผ่านี้เรียกได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์เจไดที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเผ่าพันธุ์นี้นะครับมีค่า midichlorian สูงกว่ามนุษย์หลายพันเท่าทำให้การสัมผัสพลังเนี่ยสามารถสัมผัสพลังได้ง่ายกว่าเจไดคนอื่นๆที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์นี้ครับและที่สำคัญนะครับ เผ่าพันธุ์นี้มีสมองอีกส่วนที่สามารถสั่งการหรือสัมผัสการใช้ Force ได้โดยตรงเลยครับ จึงไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้า Grogu หรือ Baby Yoda เนี่ยสามารถใช้ Force ได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่ว หรืออาจารย์โยดาที่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังและเหตุการณ์ต่างๆในกาแล็กซี่ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเผ่าพันธุ์นี้มีอายุยืนมากกว่ามนุษย์หลายเท่าเลยครับ สังเกตได้จากอาจารย์โยดาที่มีอายุในเรื่องมากถึง 900 ปีเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เจไดเผ่านี้นะครับเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะนอกจากจะได้เปรียบทางโครงสร้างทางร่างกายแล้วนะครับก็ยังได้เปรียบเรื่องของเวลาที่ใช้การฝึกปรืออีกด้วยครับผม โดยจักรวาลหลักนะครับผมตัวละครที่มีโผล่มาของเผ่าพันธุ์นี้นะครับมี 3 คนนั่นเองครับซึ่งนั่นก็คือ 1 อาจารย์โยดา 2 อาจารย์ยัดเดิลครับและ 3 ก็คือ Grogu หรือ Baby Yoda ของเรานั่นเองครับ